และแล้วมีทหารตำรวจกอรมนอะไรเอ่ยเนี่ยอสเอ่ยเนี่ยประมาณร่วม สามพัน คนกันเสื้อแดงไม่ให้เข้าศาลากลางอุบล แต่เหตุที่ไม่คาดคิดขึ้นมาก่อนได้มีกลุ่มชุดดำชุดหนึ่งคิดว่าคาดว่าประมาณที่เราดูในกล้องวิดีโอเนี่ยประมาณสิบเอ็ดคนเข้าไปเผาศาลากลางประมาณเวลาบ่ายสองเศษ ทั้งที่เสื้อแดงนี่เข้าไปก็โดนยิงแต่ สิ่งที่อยากให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจอยากให้พี่น้องแดงทั้งแผ่นดินตัดสินใจก็คือว่าสิ่งที่น่าคิดและอยากจะฟ้องต่อสายตาของชาวโลกทั้งหมดก็คือว่าคนสิบเอ็ดคนเข้าไปเผาศาลากลางแต่ทางราชการไม่กระทำการใดๆไม่ไม่ป้องกันไม่ห้ามปรามแต่คนเสื้อแดงจะเข้าไปศาลากลางคุณกับยิงแต่ปล่อยให้นักรบ หรือว่าไอ้คนที่ใส่ชุดดำเข้าไปเผาศาลากลางศาลากลางอาคารหกสิบเมตรกว่าจะเผาหมดหกสิบเมตรนะฮะใช้เวลาร่วมสี่ชั่วโมงนะฮะ แล้ว เหตุเพลิงเผานี่จะไหม้อาคารซ้ายซ้ายสุดนะฮะ ไล่จนไปถึงอาคารขวาสุดแล้วในขณะที่ไหม้ประมาณสี่ชั่วโมงไม่มีรถดับเพลิงแม้แต่หน่วยงานเดียวเข้าไป ทำการดับเพลิงเนี่ยคือคือเหตุที่อยาก บอกผ่านไปสู่สายตาชาวโลกว่าให้ตรงจุดเนี้ยว่าอุบลเนี่ยเป็นเคสที่คุณควรที่จะหรือว่าพี่น้องเราควรจะใช้หลักพิจารณาไต่ตองว่าสิ่งที่กระทำใครกันแน่ที่ทำร้ายบ้านเมือง ฮะ
ค่ะเหตุการณ์นี้นะคะก็คล้ายๆกับที่ World Trade นะคะเพราะว่าในในในวันที่สิบเก้าเนี่ยทหารเนี่ยเข้ายึดพื้นที่เต็มนะคะเต็มทุกจุดเลยนะคะแล้วเราก็ต้อนของแล้วต้อนคนของเรานะคะเข้าไปอยู่ในวัดปทุมนะคะแล้วก็ประกาศพอเอ่อเคอร์ฟิววันนั้นเป็นเป็นเคอร์ฟิววันแรกของกรุงเทพนะคะสองทุ่มครึ่งทุกคนต้องอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ
ครับ เคอร์ฟิวฮะครับ ครับผม
และใครอะคะใครเผาได้
ใช่
คุณมีอาวุธนะคะครบมือนะคะ
ครับ
เป็นอาวุธสงครามด้วยแต่คุณปล่อยให้คนเนี่ยเข้าไปกระทำการแบบนั้นได้อย่างไร
ใช่ ใช่ฮะนี่นี่คือ
และเห็นบอกบอกว่า รถดับเพลิงจะเข้าไปดับก็ไม่ได้อีก
ก็ก็ไม่ได้อีก
ค่ะนะคะเพราะว่าไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่
นะฮะ
ทั้งเจ้าหน้าที่นะคะรัฐบาลนะคะคุณจะนิ่งเฉยเรื่องนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมันเป็นข้อกังขาของคนอะ
ครับ
นะคะ
ครับ
และตอนที่พี่กลับมาที่ที่ที่นี่นะคะว่าตอนที่พี่ป๊อกเข้ามาอยู่ในเรือนจำสองเดือนกว่าเนี่ยเขาปฏิบัติกับพี่ป๊อกดีไหมคะ
นี่ฮะ ถ้าถามว่าที่เรือนจำอุบลนะฮะ น่าจะถือเป็นเรื่องของโชคดีของพี่น้องที่ที่เราติดอยู่ข้างในประมาณ สี่สิบหกคนแรกผมอยู่ในชุดสี่สิบหกคนแรกนะครับทางเรือนจำเนี่ย ก็ได้แยกโซนนะฮะไม่ให้เข้าไป ไปถูกคุมขังกับนักโทษทั่วไป โดยจะขังกักบริเวณเป็นพื้นที่บริเวณโซนที่อยู่ในเขตของแดนพยาบาลเขาเรียกว่าแดนพยาบาลฮะในเรือนจำผู้ชายจะอยู่ในแดนพยาบาลก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะแต่สิ่งที่น่าเป็นอของผู้ชายนี่จะไม่น่าห่วงแต่ความเป็นอยู่ของผู้หญิงนี่อยาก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 จะเรียนผ่านพี่น้องทางทางแสดงเรา ว่า ผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะไม่ได้กันโซนเพราะว่าเขาบอกว่าพื้นที่ไม่มีไม่พอ ผู้หญิงเนี่ยจะทำงานตั้งแต่หกโมงถึงหกโมงเย็นนะฮะโดยเฉพาะแต่จริงๆถ้าเราจะพูดตรงประหารเนี่ยคือเราห่วงว่าถ้าเกิดการพูดของของพี่น้องเสื้อแดงหรือพูดของผมผ่านจอทีวีไปเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับคนที่อยู่ภายใน
ค่ะเข้าใจค่ะ
นะฮะ ครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะก็อยากจะสอบถามพี่ป๊อกเกี่ยวกับรายละเอียดของจำนวนผู้ผู้ถูกคุมขังที่นี่นะคะว่าเป็นผู้ชายกี่คน เป็นผู้หญิงกี่คนและช่วงอายุของคนที่ถูกคุมขังเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
ครับผม